ค่ะ พี่น้องค่ะ
อันนี้ล่ะอันนี้ไม่เอาลงใช่ไหม
โถงอิหยังหั่น
นี่เทนเนอร์เดี๋ยวนี่นี่
นี่นี่อยู่ในถุงพี่ อันนั้นปลาแดกบอก
เอาเฮ้ยแต่แดงๆโอ้ยหามเลย
เอาลง เอาลงเอาลง
ว่าเป็นรีเทนเนอร์ไอ้แดงๆเดี๋ยวที่เทนเนอร์ลูกใช้ปลูกแก้วบองมา
เอาลงเลยมันสิเหม็นรถเอาลงรถไปจำห้องมืออื่นหรือไดเอาลงอยู่บ่เอาลงรถ
เอาไว้นี่แหละแต่เดี๋ยวจำมาเอื้อนเอาไว้
เอาไว้นี่ละเอาไว้นี่ละ
ไม่เอาไว้ก็เอาไว้
นี่ มันเสียเสียในหลงว่ามันออกห่อนมันใส่
เฮ้ยเสียสไหน
อุ้ยหนูกินอิ่มแล้วหนูขึ้นไปยังสี่
เป็นไง
อย่าค่ะ
ใส่บอกทุเรียนออกไป
นี่อยู่
ว่า
อยากนอนน่ะอยาก
พี่ ปลาเฮาบ่ทันได้กิน
เอาถุงนี้มาไปซื้อซอย
เอนหลังสบายสบาย
เอาไป
ไปค่ะ
ว่ามันรีเทนเนอร์ที่ไหน
ถ่ายบ่เอามาเอากล้องมาแม่ถ่ายให้
บอเมียมันได้หลายคลิปแล้วล่ะ มันอยากนอนป่ะนะ
อาบน้ำเลย
พ่อละตีคลิป
บ่อาบค่ะมื้อนี้บ่อาบ ผู้ใดอาบหนู้บ่นำ
โอ ว้ายคือวางสั่น
ผู้ใดอาบหนูบ่นอนนำ
เยเวอร์แม่
แม่ รู้ว่ามันจะสูงไปหนาอยู่เลยเนาะ
เยเวอร์แล้ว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 ยางอยู่สิไหมที่เรียกหัวเป็นผู้ใดนะไอ้เนี่ย
สูงแล้วเนาะ เออ เออ
จะบอกไฟนางนะนะคุณว่าเอานี่แล้วเป็นไงมันหันหน้ามามันเป็นเยเวอร์
เอาแต่มันสิเฮ็ดไป อีเวอร์
ยังไงแล้วแล้วยางตรงเลยเยเวอร์เฮ็ดยางไม่กันแล้วแบบ
อืมลุงตุงนั่ง
ไอ้คือตอนนี้บอกปุ๋ยคือแล้ว
โอ้ยลืมตุ๊กตาพ่อ มาถ่ายรูปไม่เป็นไรหรอก
จะแต่ว่าเปียก
อืม ลืมไปในรถ
ป้าจากตั้งเฮ็ด
อืมตรงนี้มีเจ็ดชั้น ติดตั้งแอร์บ้าน
เลยไม่ออกนำมาแซงอยู่ไม่เก่ง
อืมเฮ้ยลืมเอานั้นมาแช่เย็นไว้กินเออลืมเลยนี่ตรงวิตาเลยแช่ตู้เย็น
ยังมันเอาไหมเนี่ย
ไปค่ะ
แม่ โทษค่ะแม่
เฮ็ดไปแล้ว
ตื่นมาแบบหน้าสวยเลย
สิ้นแล้ว ยาค่ะ ตอนนี้มันเยอะแล้วห้ามทานหน้ายืบ่ค่ะกินอิ่มไป
ยื้อแล้วบ่แล้วลิปสติกติดหอนข้าง
บ่ตาฮู้ติ กินบักทุเรียนติดฮอดคิ้วพุ่นเอาหาได้ออกอยู่ โอ้ย ลูกเอ้ย
แม่ไปรีบสิหนีบ
มาเร็วๆ
เล็บอุ้ยได้เดี๋ยวพาพาหนูขอเบิ่งก่อนว่ามันสิปีโดนบ่
เอา
นั่น เอาประทาคนแบบคนบ่ออกมาเลยค่ะ
ออกคุณต้องออก
ไม่เซ็นเซอร์บ่
มันมันมีเซ็นเซอร์ เอ้าเราบ่ได้เปิดไฟไว้บ่
พบกันกลางวันแสกๆพบครั้งแรกที่หัวลำโพง
เปิดอันนี้ หัวแมวพง
เอามามาชูเหรียญบ่ทันได้กินน้ำมูต้องกิน
บ้านหมอเขาบ้านในล่างอยู่
หมอยัง
หมอนั่น
จะเราเมาบ่เมาบอกแล้วมาเบิ่งอันนี้
หมอเนื้อย่าง
อืม
ไหนเขาไปเบิ่ง
เมารถ
ผู้ใดมารถ
ปิดแน่นั่นนั่นนั่นผู้ใดนั่น
อะไร
ไป
จะว่าแล้วเมารถบ่เมารถอัน
เราเมารถ
ผู้ใด
พ่อปุ้ยน่ะเป็นแบบห้าเบิ้นมือตอนอันลงรถน่ะ
พ่อปุ้ยบ่
แม่นแต่แม่กับเมารถอยู่ค่ะ
ขับเองยังอันเมาเนาะ <laughs> คือพ่อบอกได้หน่อยเนาะใจหัวมันพอดีพอดีกับอันนั้น
หัวย่ายา
เพชรจ้าเนี่ย
หัวย่ายา
ย่ายาจำสวนอย่างนี้
มีรักหัว
เอาใส่บอกได้หน่อย
มันเห็นมือ
เห็นมันก็ใส่เนาะข่อยใส่ให้มันอยู่
โอ
เลื่อนหมวกกัน้น็อก
โอ้ยหมวกกันน็อกรุ่นนี้บ่อยู่ดอกเด้อค่ะ
โอ้ยน้ำลายเฮีย
บอกได้หน่อยเลยหัว
เอาบ่อยู่ดอก
น้ำลายเฮีย
หัวมันพอดีกันนี่เลยก็จะอุ๊ย
เฮียน่าเกลียดมาก เอาอันนี้เขามันคือโต
หัวย่ายจำสวน
เอามันหลุดตัวนี่
เอาน้ำลาย
อิหยัง
อิหยัง
หนูลง
อ๋อมันเป็นหยัง
นี่
กาวมันหลอกใช่
กาวมันหลุด
โอ้ยน้ำลายหนูลง
อุ๊ยน่าเกลียดทุเรศ
อ๋ออันนี้ว่ามันแก่บ่ได้แก่ต้น
บ่เอาเอามืออื่นต่อเด้
อ๋อเออ
สิได้บ่ต้องเฮ็ดหลาย
อยู่นี่เก้าพันแม่นบ่เฮาเฮ็ดต่อเลยมืออื่นน่ะบัดนี้เฮาก็เฮ็ดพวงใหม่อีกต่างหาก
อ่า เฮ็ดเป็นสองพวงบ่
อืม
เพราะว่ามันมีอยู่สองอัน
อ๋อมีอยู่สองอัน
ไม่ใช่หรอกยอดยอดเดียวนั่นแหละ แต่ว่า อะไร อะไร
ยังหัวพ่อปุ้ย
เอ้า มันคือแวงเนี่ย
เปิดเอง
แล้ว <laughs> ถอดออก
มาไล่แวงหายไปใบหนึ่ง
หายไปหนึ่งวัย
เอาไปเซเว่นว่างั้นบ่แวะเซเว่นว่างั้นแต่
แวะเซเว่นเมื่อกี้อืมสด
เย่เย็นแล้วเย็นแล้ว
เออแม่แม่มเฮ็ดกลมงามแล้วเด้เนี่ยฝีมือเจ้าเริ่มสุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้วแม่นบ่
อีหลีแม่แม่เบิ่งตะกี้เราเฮ็ดกลมบ่เป็นบัดนี้เราเฮ็ดเราเฮ็ดกลมเองเลย
เริ่มสุดยอดแล้ว
อืมงามแล้ว
เราเฮ็ดเองเด้อืมอันนั้นเราก็เฮ็ดเองน่ะ
แม่ประตูนี่มันเปิดบ่ได้บ่ค่ะ
เปิดได้อยู่เด้
เปิดได้แล้วเนาะ
บ่
อืม
เออค่ะเที่ยหนูเปิดมื้ออื่นหนูสิไปนั่งยองผ้าซั่นดอกมื้ออื่น
มัน
ได้
ยองเอาเอากะละมังเข้าไปยองเอา
ทางนี้ทางนี้มันเปิดได้บ่เหมือนกับตอนนั้นมันเดือยมันพัง
เอาเอาจับให้เลย
จับให้เราเนี่ย
ทางนี้เปิดยาก
จับจับให้แม่หน่อย
ถ้าเปิดเปิดทางนั้นไหมแม่
สิไปย่องผ้าโอ้บ่แม่น
มาจับ เอาไว้ไว้ไว้จังไหนนี่หนูอ๋อ
นี่
เอ้ย
อ่าจับให้เนี่ยพะนะแล้วเราสิไปยองผ้าอ่ะ
จับให้แน่ซ้ำซ่าฮอด บ่แม่นย่องผ้าแล้วสิเอาผ้าลงเคียง
อ๋อ
อุ้ย
แม่ค่ะซ้ำมีเวลา
ซ้ำซ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิอาบน้ำบ่นี่วะ
บ่ค่ะ
นอนทานี่เล่นบ่ชุดนี้เลย
นอน นอนตอนนี้ก็สินอนแล้วค่ะ
แก้วไปแล้วมันสิไปอาบน้ำแล้วนี่ไงเปิดพัดลมด้วยมันถึงจะเย็นไวว้ายบ่หนาวมันสิไปใส่นอนเปิดสิบเจ็ดองศา
โอ้ยหนูละฮ้อน
เดี๋ยวเปิดพัดลมให้ จะได้เย็นไวๆ นี่ ทั้งพัดลมทั้งแอร์ใส่คนหน่อย
โคตร
ไปแล้ว อุ้ยบาร์บี้นี่ไง อันเขาซื้อมื้อนั้นตัวนี่
ไปดูที่นาโพสต์ของ
อิหยังเกาะ
ไปโพสต์ของสิ อุ๊ยมาลัยแหว่งไปหนึ่งใบ
เออถ่ายรูปเลย เอ้ยว่าเอาอะไรคือหาให้ไปใส่หนึ่งใบซั่นดอกว่าลงเซเว่นว่าหั่นเพิ่นลงไปนำแม่นบ่แกะอันนี้ไปอะโอ๊ยหน้าสวยอุ๊ยเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยว่ะเหมือนนางแบบเลย นี่เนี่ยเนี่ยตอนตอนนี้มันน่ะมันถ่ายแบบเลยเฮ็ดหน้าเชิดๆจังหน่อยเด้อเออเออนั่นล่ะอันนี้รับแล้ว
อืม กินทุเรียนก็แบบ
อุ๊ยล่าสุดแม่แหม่มจะกินทุเรียนแล้วอืมเฮ้ยเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่า อ่ะจงไปไหน
เมียหลายจงไว้ให้แม่ยายติ๋มพู้น
มัดปากกับตู้เย็นได้เลย มีแม่แล้ว
อันนี้ตกร่องบ่เหรอมันคือฝืดวะ
อุ้ยมาแซ่บอืม
เฮ้ยหกๆพี่น้องบ่ได้เมี้ยนเที่ยโอ้ยเพียๆๆเบิ่งโดเรแม่มนี
แบบแซ่บเลย
่โอ้โฮ เออกินมันเป็นตาแซ่บว่ะ หอมอะ
แซ่บเอ้ามันแน่น
บ่บ่ข้อยบ่กิน เอาไว้ให้แม่ยายติ๋มกิน
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
กรอบนอกนุ่มในบ่
อ่า
บ่ได้ว่านุ่มนอก กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
ในกับในนี่ก็ยังบ่ค่อยมีเนี่ย
บ่แสดงว่าเนื้อเยอะ
อืม แม่น
อันนี้อันพ่ออันพ่อเก่งเลาเอามาบ่
แม่นฮ้อนในอยู่ข้างในหุ่น
ปุ้ยถามเลาอยู่ว่าอั่นบ้านแบบพี่เก่งอยู่ไกลไหม ไม่ไกลติแต่ว่าหยิบตาไว้ <laughs> ไม่ไกลติ
ตะไก่แม่นบ่
ไกล
ไม่ใช่อ่ะ
ยังบ่ได้ถามเลาว่าอยู่ไส
แล้วทางแท็กซี่นะ
นั่งแท็กซี่ จริง ๆอะนั่งแท็กซี่อะถูกแล้ว เพราะอิหยังว่าติถ้าเอารถมาเองก็
ไอ้หมอง
มันหาหม้องจอดยากแม่นวันนี้เป็นอะไรที่หาที่จอดรถยากมากอืม
แต่มันอยู่ไกลอ่ะค่ารถน่าจะแพง
แม่น ประมาณน่าจะสองร้อยกว่าบาทได้โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะฮอดเรือนฮอดซานแล้ว นอนก่อนนะคะ